แอดมินโอ้ยสวยเลย
ลุงไม่สบายไปแล้ว
bye bye เลยนะคะ
บ๊ายบายคุณลุง
แอดมินน้อยก็ bye bye ลุงช่างนะคะ
ขึ้นรถไปแล้ว
ไปหาหมอแล้ว
ลุงเจ็บหูนะลุงช่างเจ็บหูแรงเลย
ลุงปวดหู
อาการกำเริบวันหยุดก็ต้องไป
ไปแล้วนะคะ เนาะ ไปให้หมอดูเนาะลูกเนาะ เออ
ดูพี่เติ้ล
แอดมินน้อยก็
พี่ต้นกินข้าว
จังหวัด
สกลนคร
สกลนครเรา อำเภอวานรนิวาส
วานอนนิวาส
ตำบลกุดเรือคำ ถ้าเขาเอาไม่ได้เขาก็ส่งไปสกล
แสดงว่าลุงเจ็บแห้งมือนี้เนี่ย
เออแกดื้อมาหลายวันแล้ว
มันมาเจ็บแห้งมือนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเมนูหมูชิ้นกะเพราไข่ดาว ถามน้องเติ้ลไม่กินข้าวก่อนหรือว่าสั้นอันแม่ใส่เพื่อนเราบอกว่าจะไปโคกน้องนาอยู่บ่แม่นบอกไปหากินพุ่นเหรอมันวะ น้องไตเติ้ลนะ
ดีแล้ว
<laughs> ถ้าบ่มีหยังกะแม่ปุ๊น่าจะมีมาม่าให้กินอยู่เพิ่นวะ กินข้าวไปฟังเพลงปู่ปริจิตไป ป้าควายเขามาเลี้ยง
โอ้ฝนตกเลย
เห็นไหมลูกควายพุ่นนะ
โอ้ควายมาแล้ว
ควายเต็มไปหมดเลยพุ่นนะสนามนึง
ควายมาแล้ว
ควายมาแล้ว นู่นรีบๆ
เต็มเลย
ควายชาวบ้านมาอันนี้สงได้กินหญ้าสวนป้าสวนผัก เสียงเพลงมาจากทางปู่ หันหน้าโทรศัพท์ไปทางปู่
น้องหม่ำข้าวไหมลูก หม่ำข้าวไหมคะ ทำไมได้กินสีเขียวด้วยให้ป้าตุ๊กกี้ชิมด้วยได้ไหมอันนี้ไม่เคยกิน ชิมด้วยได้ไหมคะ
โทรศัพท์หนูอันนี้พังเลยเนาะ
ชิม อืม อร่อยอร่อยไหมสาหร่ายใช่ไหม อร่อย นี่แล้วก็ที่อ่าน รสสาหร่ายเกาหลีโอ้ โอเคเดี๋ยวไปกินสวัสดีค่ะไปเซเว่นนะ โอเคไหมคะ สัญญากัน
ไปเซเว่นบ้านม่วงไหม
ไปค่ะ
บ้านม่วงมันใกล้นะแค่8 กิโลถึงนะ <laughs> ถ้าวานอนนี่ไกลไปหน่อย
แบ่งพี่
ไปบ้านม่วงดีกว่า
โอ้แบ่งพี่ด้วย
บ้านพี่เติ้ลอยู่บ้านม่วงนะนี่
หนูรออยู่ตรงนี้นะแม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อลูกเด้อ จ้า คนเก่งอยู่กับ
พี่ตุ๊กกี้
อยู่กับใครนะ อ๋อ
อยู่กับเจแปนปะ
อยู่กับ เจแบน
อยู่กับพี่ตุ๊กกี้ไม่อยู่นะ
เออจิโก
เพราะปกติพวกหนูมาเขาจะนอนด้วย
จิโก เจแบนโอ้เขาอยู่ตรงนี้ อ๋ออยู่ไกลๆก็ได้ลูกเอ้ย
ใส่รองเท้าเอาก่อน
เดี๋ยวได้เอาให้ เออจะอยู่ใกล้ๆเจแบน เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเปียกหมดแล้ว
อัน เว้ากับบ่น่าเชื่อนะเอาฝากเงินไว้แน่ ฝากเงินใส่ตะเกียงแน่100นะ
เนี่ย บอกนะคะลูก
เอาคลิปมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง อันนี้ฝากเงินไว้ให้แม่คำใสเด้อใส่ตะเกียงขึ้นฮอด
ใส่ตะเกียงเดี๋ยวจะไปหยอดให้เดี๋ยวนี้
ขึ้นฮอดปู่ปริจิตนะ
จ้า
อาศัยพี่เป็นสะพานบุญให้น้องหน่อย
ก็สาธุสาธุนะคะท่านองค์ปู่ปาริจิตนาคราชวันนี้แม่เพียรวานอนอุ้มไม้ไผ่ชาแนล ฝากเงินไปหยอดตู้ เผื่อว่าจะเอาไว้ซื้อน้ำมันใส่ตะเกียงนะคะก็ขอให้ชีวิตแม่เพียร เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ มีแสงสว่างเข้าสู่ครอบครัว ขอให้ครอบครัวเขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเด้อท่านปู่ปาริจิตสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุจ้า
เดี๋ยวแม่ก็ จะเดินไปหยอดซะก่อน
เนี่ยเดี๋ยว นะ อยู่ที่โคกหนองนาก็อุดหนุนโออิชินะ
โอ้หนูอย่าเล่นน้ำดิลูก
ให้ฝนหยุดตกก่อนเราค่อยไปปลูกกัน พี่คำใสอันปลูกยะนางอยู่บ่อยู่หลังอันบ้านนะ
มี ไม่มีอย่านาง
อ๋อ
ของอะไรใครนี่
ไม่รู้สิ
พอแล้วอย่าเล่นน้ำแล้วพอละพอละไม่เอาไม่เอา
พุ่นน่ะมีฮอตจักมาบริการบัดนี้ มาวันนี้เห็นฮอตจักตั้งอยู่
เออ
เย็บซ่อมเสื้อผ้า
เออมาซ่อมเสื้อ
ไม่เอานะไม่เล่นแล้วนะพอแล้วนะ
รับเปลี่ยนซิป <laughs> กินหมดบ่ลูก น้องเติ้ลไปโรงเรียนแล้วเพิ่นเปิดเทอมแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วพอละ
จ้า เดี๋ยวไปบ้านก่อนเอานมสดไปก่อน
อืม
เนี่ย
หืม
ไม่กว่า
เฮาสิไปปลูกยานางอยู่ได้ลูกเอ้ย
นี่แหละ
บ้านรถบัสนั่นแหละ
ไม่ ไอ้
มาอีกแล้วน้องเติ้ลว่า พอดีจะเอายะนางอยู่ท้ายรถมาปลูกให้น้องแหม่มเพื่อนอยากได้ยะนางจะปลูกไว้แถวแถวท้ายรถบัสนั่นแหละ ถ้ามันงามก็ไปเด็ดมากิน <laughs> เห็นว่าพี่คำใส บอกจุดปลูกไว้ให้อยู่แถวรถบัส ว่าสิปลูกแถวแถวใกล้ต้นมะขามหมองท่อนั่นแหละ ถ้ามันงอกกะถ้ามันงามก็ไปเอามาแกงหน่อไม้
จ้า
เอามาเป็นกระถางมาปลูกลงเลย
โอ้ย ฝนตกนะคะคือ ตั้งแต่ว่าตากฝนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไม่เล่นแล้วนะพอแล้วนะเดี๋ยวลุงเผลอเดี๋ยวลุงเผลอถูกนะ ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
มื้อนี้บ่ต้องเปลี่ยนดอกเสื้อผ้าเปียกเบิ้นมือ มันจะตกหมดมือมื้อนี้ มันชื่นชมกับพระพุทธรูปมา
ลูกตอนขึ้นฝั่งเนาะ
ลุงกับไทยบ้านนอกกับหมวดฟืน กับป้าแตนอยู่พุ่นป้าดาหยอกกันม่วนกุ๊บอยู่เมื่อกี้นี่
มาอยู่
พอดีจอดหันเลยจอดหลุดหลังพระพุทธรูปเลยล่ะเข้าไป เพราะว่าที่แรกอันว่า จะเร่งมาหาพี่คำใสโทรหาเพื่อนบ่รับสายก่อนออกจากเฮือนนะก็เลยว่าน่าจะไม่อยู่ก็เลยเห็นหมวดเพื่อนอยู่หัน
มันอันนั้นมันโทรศัพท์เสีย แล้วก็ไปแล้ว
เออ
ลงคลิปเลยเหรอ ไม่อยากพูดเลย
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
ค่ะ